ครูเชี่ยวชาญนะคะ มันก็จะมีตัวของเกณฑ์อยู่ว่าในหนึ่งเรื่องนั้นในเกณฑ์น่ะเขาไม่ได้เขียนว่าคุณครูจะต้องตีพิมพ์ ที ซี ไอ นะ คนที่ตีพิมพ์ ที ซี ไอ ก็คือเชี่ยวชาญพิเศษค่ะคุณครู เชี่ยวชาญพิเศษตีพิมพ์ ที ซี ไอ แต่ในตัวของเกณฑ์การประเมินนะคะ ก็ต้องนำเรียนว่าคือเนื่องจากว่ามีโอกาสส่งเข้าไปในระบบ ดี พี เอ แล้วมีอาจารย์มหาลัยประมาณหลายๆท่านมาคอมเมนต์ว่าทำไมครูสายบัวไม่ตีพิมพ์ ที ซี ไอ นะคะ แต่ว่าเราก็บอกว่าเกณฑ์ในหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินไม่ได้ตีพิมพ์ ที ซี ไอ แต่กรรมการนะคะในมุมมองของกรรมการมองว่าถ้าเรามีโอกาสตีพิมพ์ได้ตีพิมพ์เลย คะแนนของผลประโยชน์หรือว่าประโยชน์ทางวิชาการของเรา เราจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวของครูเชี่ยวชาญนะจะมีผลการตัดสินอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือคุณภาพผลงานวิชาการนะคะ ห้าสิบ คะแนน และส่วนที่สองคือประโยชน์ของผลงานทางวิชาการอีก ห้าสิบ คะแนนนั่นเองนะ ถ้าคุณครูที่สามารถที่จะยื่นเข้าไปนะคะในเรื่องของเชี่ยวชาญก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมในการเกณฑ์การประเมินตรงนี้นะคะ ทีนี้เนื่องจากเรามีผู้บริหารมานะคะครูสายบัวก็เลย เจาะให้กับผู้บริหารด้วยเราเป็นว่าที่นะคะ คุณครูที่นั่งอยู่ตรงนี้คุณครูจะเป็นว่าที่ของรองผู้อำนวยการว่าที่ผู้อำนวยการโรงเรียน ในตัวของครูที่เราจะส่งเข้าไปในระบบของตัวของผู้บริหารส่งเหมือนกันค่ะ ด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านที่หนึ่งของผู้บริหารคือด้านทักษะการวางแผนพัฒนาสถานศึกษากลยุทธ์ การใช้เครื่องมือและนวัตกรรมทางการทางวิชาการนะคะ ทางการบริหาร ซึ่งของผู้บริหารนะคะ ส่งรายงานผลการพัฒนาหรือแผนแผนกลยุทธ์ของเรานี่แหละนะคะ แผนพัฒนาของเราหนึ่งไฟล์ค่ะ และที่สองคือจะต้องส่งคลิปแรงบันดาลใจนะ คลิปแรงบันดาลใจความยาวไม่เกิน สิบห้า นาที เดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะในแหล่งเรียนรู้ของผู้บริหารให้กับคุณครู เพราะว่าเผื่อคุณครูจะก้าวไปสู่ของตัวของผู้บริหารนะคะ ตัวด้านที่สองคือด้านผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ รวมไปถึงครูด้วยนะคะ ของผู้บริหารเขารวมหมดเลย รวมนักเรียนครูนะคะ และสถานศึกษาด้วย ดังนั้นตัวของผู้บริหารจะต้องทำคลิปวิดีทัศน์นี้นะคะ วิดีทัศน์ที่นำเสนอผลลัพธ์ ความยาวไม่เกิน สิบ นาที เน้นว่าพูดด้วยตนเองนะคะ ผู้บริหารจะต้องพูดด้วยตนเอง ก็สามารถที่จะเอาภาพเอาอะไรมาแทรกได้ แต่ว่าผู้บริหารต้องพูดด้วยตนเอง สุดท้ายนะคะ คือด้านวิชาการ นั่นคือผลงานทางวิชาการ คือด้านที่สาม ด้านที่สามสำหรับเชี่ยวชาญนะ เชี่ยวชาญและเชี่ยวชาญพิเศษก็เหมือนกับคุณครูนะคะ เพราะว่าสำหรับผู้บริหารก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นวิจัยหรือนวัตกรรมก็ได้ ของผู้บริหารนะคะ ถ้าส่งด้วยระบบ ดี พี เอ ผู้บริหารที่จะส่งเชี่ยวชาญไม่สามารถส่งรายงานประเมินโครงการได้นะคะ ด้านที่สาม เพราะเกณฑ์การประเมิน พี เอ ห้า จะไม่สอดรับกับรายงานประเมินโครงการนะคะ อันนี้เราพูดไปแล้วสำหรับผู้บริหารทีนี้แนะนำในตัวของผู้บริหารผู้บริหารสามารถไปดูได้ อันนี้คือเชี่ยวชาญคนแรกของประเทศไทย ปัจจุบันคือเกษียณแล้ว เชี่ยวชาญคนแรกของประเทศไทยในระบบ ดี พี เอ มีแค่สองคนค่ะ มีแค่สองคนนะคะ ก็คนแรกก็คืออยู่ที่โรงเรียนวชิรธรรมนะคะ วชิรธรรมสาธิตเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพสพมกทสอง ท่านผอ.นะคะ ก็คือท่านท่านไปออกรายการเนาะ คุณครูสามารถไปดูย้อนหลังนะคะ รายการของ Starfit Lab และก็รายการของห้องเรียนอารมณ์ดีสำหรับสำนักงานกกสนะคะ ท่านไปออกรายการนี้แล้วท่านพูดเรื่องของผลงานทางวิชาการเชี่ยวชาญ ถ้าใครที่อยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของสายบริหารนะคะ ท่านก็ได้แนะนำในการจัดทำแผนตัวของแผนกลยุทธ์นะคะ ท่านก็ทำ พี ดี เอฟ แล้วก็ตัวแผนของการนำเสนอตัวของ การนำเสนอเรื่องของการใช้นวัตกรรม ท่านใช้ตัวแพลตฟอร์มนะคะ นี่ผ่านเชี่ยวชาญแล้ว แต่เชี่ยวชาญนะคะ ตอนนี้ครูคนแรกที่ผ่านเชี่ยวชาญในระบบ ดี พี เอ ก็เกษียณแล้ว ดังนั้นเชี่ยวชาญระบบ ดี พี เอ มีแค่สามคน ตอนนี้ทั่วประเทศ คนแรกเป็นเป็นผอ.ที่ที่ดูในภาพนี้นะคะ เกษียณแล้วค่ะ กับท่านที่อยู่ด้านบนนะคะ นี่คือท่านผอ.เกษียณแล้ว แล้วก็คนที่สองอยู่ที่ขอนแก่นเราค่ะ วิไลเทคนิคนครขอนแก่น เกษียณแล้วนะคะ และคุณครูคนแรกของประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็เกษียณแล้วนะคะ ยังไม่มีใครที่ยังไม่เกษียณแล้วเป็นครูเชี่ยวชาญนะคะ ตอนนี้ ลุเล่มรายงานของท่านนะคะ ก็มีหลายๆท่านก็อาจจะก็ลุ้นค่ะ ตอนนี้ก็ลุ้นทุกท่านก็ลุ้นนะคะ ว่าเราจะมีคุณครูที่เป็นครูเชี่ยวชาญในระบบ ดี พี เอ แล้วไม่เกษียณจะมีไหมนะคะ นี่ชื่อเรื่องของท่านนะคะ ที่ท่านผ่านเชี่ยวชาญ รูปแบบการส่งเสริมความสำเร็จของการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งครูด้วยระบบดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อเสริมสร้างคุณภาพผู้เรียนโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต คุณครูก็สามารถไปดูได้นะคะ ใน ใน ในมุมมองที่เราจะไปสายของผู้บริหาร ทีนี้เราเพิ่มเติมให้เนื่องจากว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นการยื่นช่วงเปลี่ยนผ่านนะ เวลาเรายังเหลืออยู่นิดนึงนะคะ คือการยื่นช่วงเปลี่ยนผ่าน การยื่นช่วงเปลี่ยนผ่านรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว สำหรับใครนะคะที่จะยื่นไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือผู้บริหาร การยื่นช่วงเปลี่ยนผ่านเรายื่นได้ภายใน สามสิบ กันยายน หกเจ็ด ค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มขึ้น หนึ่ง ตุลา หกเจ็ด เป็นต้นไป เราจะใช้ พี เอ เพียวล้วนๆนะคะ ไม่มีการนำวสิบเจ็ด มา ไม่มีการนำวยี่สิบเอ็ด มาแล้วนะคะ ก็ถ้าใครที่ยื่นนะ รอบนี้นะ เขา เขาเรียกว่า หนึ่งบวกสอง คำว่า หนึ่งบวกสอง คือใช้วสิบเจ็ด ถ้าวสิบเจ็ด ใช้ปี หกสอง และ หกสาม นะคะ แล้วก็มาบวก พี เอ ปีงบ หกห้า และ หกหก จะกลายเป็น พี เอ สาม รอบ อันนี้คือ หนึ่งบวกสอง ถ้าใครใช้วยี่สิบเอ็ด วยี่สิบเอ็ด คือวยี่สิบเอ็ด หนึ่ง ปีค่ะ แล้ว พี เอ คือปีงบ หกห้า และ หกหก จะกลายเป็น พี เอ สาม รอบ นะคะ ใครที่ยื่นเปลี่ยนผ่านช่วงนี้ยื่นภายใน สามสิบ กันยายน หกเจ็ด การยื่นยื่นได้ตลอดปีค่ะ และยื่นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับว่าแอดมินโรงเรียนเราจะยื่นให้เราหรือเปล่านะคะ ยื่นได้ตลอดปี ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เวลาเรานับปีการศึกษานะคะ ส่วนใหญ่หลายๆท่านจะเข้าใจในตัวของปีการศึกษาคลาดเคลื่อนในระบบของการบริหารที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ รวมถึงการบริหารที่อยู่ในระบบ ดี พี เอ การนับปีการศึกษาของตัวของการนับเนี่ยจะนับวันที่ สิบหก พฤษภาคมของปีปัจจุบันถึง สิบห้า พฤษภาคมของปีถัดไป อันนี้คือปีการศึกษานะคะ ทีนี้เวลาที่เรายื่น เรายื่นได้ตลอดปีนะภาคเรียนละหนึ่งครั้ง การยื่นภาคเรียนคุณครูเซตดูภาคเรียนดีๆนะว่าเรายื่นไปภาคเรียนไหน ภาคเรียนที่หนึ่งจะนับ สิบหก พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม อันนี้คือภาคเรียนที่หนึ่ง ณ วันนี้เราอยู่ในภาคเรียนที่สองนะคะ หนึ่ง พฤศจิกายนของปีปัจจุบันถึง สิบห้า พฤษภาคมของปีถัดไป ถ้าใครยื่นภาคเรียนนี้ อันตัวนี้เขาเรียกว่าภาคเรียนที่สอง ใครยื่นเสร็จปั๊บแล้วตกไม่ผ่าน อ่ะสมมติไม่ผ่าน ส่วนใหญ่คนที่ตกแล้วไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะยื่นภาคเรียนถัดไปนะคะ ก็คือภาคเรียนที่สองถัดไปนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องของตัวของระบบ ดี พี เอ นะคะ ให้คุณครูดูเกณฑ์การประเมินสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า เฮ้ย เราจะทำไงถึงจะผ่านนะ ทำยังไงถึงจะผ่าน ถ้าเป็นคุณครูชำนาญการนะคะ ด้านหนึ่งและด้านสอง คุณครูนะคะ จะต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบห้า เผื่อ เผื่ออาจารย์ออกข้อสอบนะคะ คุณครู เผื่อออกข้อสอบ สำหรับชำนาญการพิเศษนะคะ ด้านหนึ่งและด้านสอง ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะคะ สำหรับเชี่ยวชาญ ด้านหนึ่ง ด้านสอง และด้านสาม จะต้องได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า ถึงจะผ่าน และข้อดีของระบบ ดี พี เอ นะคะ มีเกณฑ์ในการประเมินของคุณครูในข้อดีคือ มีการผ่านแบบสองในสามค่ะ มีกรรมการสามคน คนหนึ่งให้ตก อีกสองคนให้ผ่าน คือผ่านค่ะ ผ่านนะคะ คือมีกรรมการสามคน ถ้าคนหนึ่งให้ตกแต่อีกสองคนให้ผ่าน นั่นคือผ่านนะคะ ทีนี้เราจะผ่านยังไงนะคะ เวลาที่เราเป็นตัวของผู้บริหารเนี่ยนะคะ ในการขับเคลื่อนเพื่อที่จะให้คุณครูทำระบบตัวเอง เซตระบบตัวเองไปโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องรอวัน วันว่า เอ๊ะ เราจะส่งแล้วเราค่อยมาเซตนะคะ ถ้าเราทำในลักษณะการดูพัฒนาของคุณครูตาม performance แปด ข้อนี้ performance แปด ข้อที่จะบ่งบอกว่าคุณครูนะคะ พัฒนาการจัดการเรียนการสอน พอเสร็จแล้วพอถึงช่วงของการยื่น คุณครูก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าคลิปสอนคุณครูจะผ่านไหม เพราะคุณครูเป็นไปตามตัวชี้วัด แปด ข้อนี้ นั่นคือเวลาเราสอนเด็ก หนึ่ง ชั่วโมง เราลองเทสตัวเองนะ หนึ่ง ชั่วโมง เราได้มีการให้เด็กเชื่อมโยงความรู้เดิมนะคะ กับความรู้ใหม่ไหม อ่ะเราเช็ค checklist เช็คตัวเองเลยว่าเวลาเราสอนเราได้ให้เด็กมีการเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมของเด็กหรือเปล่านะอันที่สองคือเรามีการสร้างองค์ความรู้ใหม่ไหมนั่นคือหมายถึงว่าเวลาเราสอนเด็กอะเด็กเขามีการได้สร้างองค์ความรู้ของเขาหรือเปล่าโดยเฉพาะคุณครูเชี่ยวชาญเนี่ยครูเชี่ยวชาญก็จะมีตัวชุดฝึกชุดตัวนวัตกรรมแล้วก็ส่งเข้าไปให้เด็กเด็กเขาก็จะเริ่มมีการเรียนรู้แล้วเด็กเขาจะเกิดการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองแต่ถ้าเป็นคุณครูชำนาญการและชำนาญการพิเศษอาจจะอาจจะใช้วิธีการนำตัวแอปพลิเคชันหรือสื่อหลากหลายที่อยู่ในรูปแบบออนไลน์มาช่วยเด็กนะคะข้อที่สาม เรามีวิธีการสร้างแรงจูงใจให้เด็กได้อยากเรียนรู้อย่างไรนะคะสี่คือเด็กมีการสืบค้นเรียนรู้ด้วยตนเองไหมในชั่วโมงที่เราสอนเด็กได้มีการเรียนรู้ด้วยตนเองหรือเปล่านะคะอันที่ห้านะคะคือการฝึกให้เด็กปฏิบัติหรือการฝึกให้เด็กลงมือทำ หกคือการออกแบบค่ะมีการออกแบบการใช้สื่อต่างๆนะคะเจ็ดมีการให้เด็กนะคะอันนี้เขาสังเกตจากห้องเรียนเลยนะคะคุณครูว่าเด็กเขาสามารถกำกับการเรียนรู้ด้วยตนเองได้ไหม การกำกับการเรียนรู้ด้วยตนเองตัวนี้ดูได้ง่ายๆคือเช่นอาจจะดูที่ชิ้นงานเด็ก แล้วอาจจะดูที่เราฝึกให้เด็กมีการนำเสนอนะคะสุดท้าย ข้อแปดคือมีโอกาสไปเจอกับคุณครูเนาะทั่วประเทศแล้วมีคุณครูข้อแปดคุณครูเนี่ยคุณครูเป็นคุณครูคุณครูต้องท่องดีๆนะคะเพราะว่ามีคุณครูที่เขาตก ปรากฏว่าสาเหตุที่ตกเนี่ยได้สอบถามแล้วว่าเขาสอนภาษาไทย แต่เขาอ่านคำควบกล้ำพูดภาษาไทยไม่ชัดกรรมการให้ตก ดังนั้นตัวนี้สำคัญค่ะความถูกต้องความเชี่ยวชาญในเนื้อหา ครูผู้สอนเชี่ยวชาญในเนื้อหานั้นหรือเปล่าที่เราจะต้องมีการแสดง performance ของเราออกมานั่นเอง ดูเพิ่มเติมได้นะคะพอดีมีโอกาสบรรยายปีที่แล้วให้กับพี่ๆนักศึกษาปโทก็ก็แนะนำอยู่ว่าไปดูหนังสือเพิ่มเติมได้ว่าหนังสือฉบับภาษาอังกฤษคือ How Learning Works เป็นเรื่องของเกี่ยวกับเทคนิควิธีการสอนที่กคศเขาดึงเอามาวัดคุณครูใน performance แปดข้อนี้และ ตัวฉบับภาษาไทยนะคะสามารถที่จะดูได้ซึ่งในตัวแปดข้อนี้เป็น performance ถ้าหากผู้